เฮ้ยเต่าได้เดียวแล้วจัดการเลย
ทำการโละฟักนกเรียบร้อยแล้วก็มาโละ โละน้ำฮ้อนขัน ปล่อยแซ่บๆพี่น้อง
พักคนเลยว่าเจ๊กอันนี้น่ะ พักคนเลยวะ
ผักงน
ภาษาไทยว่าพักคนเลย
ผักงน
ภาษาลาวเด้
ผักงน เอาทักทายสบายดีคือเก่าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูดก official ครับมื้อนี้ มาพบมาพอเดี๋ยวอยู่เดอ ทะเลทราย ดอท คอม ครับของหัวหน้าพูนชัยเพิ่น มื้อนี้ได้เมนูเพิ่นเลยแน่กะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่าได้อ่อมปลาเย็นแล้วก็ ลาบนกครับพี่น้องลาบ ลาบนกเขาลาบแล้วกระจอกจิบจิบจอบจอบน้ำมันนี้แล้วครับพี่น้องเอ้ยถือเรดา บ่าวดมก็กำลังทำการดังไฟไว้คือเขาละ หน้าที่ของบ่าวดมก็คือดังไฟอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเอ็ดอย่างอื่นไม่เป็นละ เก่งทอดดังไฟ ซุ่มไฟเสื้อเฮือนนั้นเฮือนนี้เก่งนะ
บ้านซับ
เออตัวนะ หัวหน้าญาติก็มาแล้ว ถ้าพ่อใหญ่สอพี่ท่านมาพ่อใหญ่สอแฮวลุ้นเดินทางอยู่มาพี่ท่านฮอด หัวหน้าญาติกับหัวหน้าดุลเพิ่นกำลังไอ้โคไปเยี่ยนอยู่ ส่วนเสี่ยอันเพิ่นก็กำลัง ฟักนกเอ็ดลาบพี่น้องเอ้ย
วันนี้ตกซ้ำ
อ้าวปลาเย็นตกป้องพี่น้องโว้ยพูดอะไปแล้ว ปลาเย็นตกป้องลงหูสิเนาะโว้ยถือขี้ไก่ละ
เอาไปเลยอีก
อีไก่กี่
ถือขี้ไก่ละเฮ้ย
เบอร์
โอ้ยจะเมียนเนาะ
เบอร์ ไปอีตู้
เขาโบหอมเลย
ไปอีตู้
เขาโบหอมกูอะไร
หลาย
บ้านครับ
ไปแล้ว
ก็มันเรียกว่า
พ่อผู้
กินได้หมดปี เอาไปทอด อันมันทน
ไอ้ที่พ่อพ่อ
อันนี้ชอบชอบนี้ก่อน ไว้เลยชอบนี้เถอะ ขอกระพูมา
ได้ได้ได้
เอ้าคุณไม่ได้น้ำ
คืนเมื่อคืนคืนไร้หนาม
ไรน้ำบ่
แมน
อะไรไปอยู่เชื่อคน
อยู่ปะหวย
บ้านมันก็เป็นมะเขือ
มันคือไรไปแน่นอน
มะเขือบ้านลดลงไปต้องขึ้นหมด ขึ้นในหันบัด
เชื่อเนาะ
บัด แม่เท่าแม่นึงที่มันหลอด
มาละผมพาเดี๋ยวเอ็ดลาบนกแล้วก็
เดี๋ยวไว้ตามันแล้ว
แกงอ่อมปลาไหลน้ำครับพี่น้องเมนูมื้อนี้
นี่ฮะ
ว่าเก็บยานาง ไป เสิร์เฮอมันน้ำนัวพี่น้อง เก็บยานางไปเสิร์ อ่อมปลาไหล เสิร์เอาน้ำนัวมันพี่น้อง นี่พูดนะ ยานางก็งามเถอะเด้ซับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเบอร์ท้อเพลอนี่ เปิดงามงามงามพี่น้อง ยานางก็งาม พอละสำนี้ก็ได้ ฮะ หัวหน้าบุญใช่กำลังเก็บผักอยู่ กำลังเก็บผัก ปลอดสารอยู่ผักอินทรีย์ เสื้ออ้อมประเยียน
พักปลอดสารพิษเลย แม่งก็กินจะได้เฮ้ย
บ่
แม่น
โอ้มาคิดทุ่มเป็นมาอยู่นี่
แม่นบุญลูกไฟนี่มีเฮอได้อึดปีกายนี่มันอึดมาคิดกินนะผู้
พอดีพอดี
ก็ว่าหมู่มาแล้วมีเฮอได้จอดมอเตอร์ไซค์นะบิดรถแล้วก็ปิดไปพร้อมปิด
ไม่ต้องไม่ต้องดับเลย
มีต้องดับเครื่องเลย
ไม่ต้องดับเครื่องยื้อเลย
แม่นแม่น
โอ้
ครับ
อันนี้คือเจ้าของสร้างภาพการเกษตร
ครับ
ทะเลทราย ดอท คอม
ครับ
โอเค
ว่าเราเปลี่ยนซื้อฟาร์มอยู่ครับ
วายว่าเปลี่ยนดูไหนคือคืดบ่
เปลี่ยนเป็นหิวแสงการเกษตร
หุยหุยเสีย <laughs> ไปเอาเรื่องเขาเขาท่าอยู่
โอ้ฝนตก
ไป
กล้วยเฮาน่ะสิบสามหวีไปเบิ่งเอา
เว้ย
แม่น
ไปขึ้นไป
ขึ้นไป
แจ็คไปไทยอ่ะกล้วยนะสิบสามว่าอ้ายใส่เด้ออัน
มาโลดไม่หยัง
มันต้องได้ล้างไหมเหมือนมันฝนตกเมื่อคืนนี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล้าง
นี่เอาน้ำมาไหนเอาน้ำมาล้าง
พาใส่หมด
เออเนี่ยเจ๊กคนนั้นเอาเอาคนนั้นมาล้างกูก่อนเดี๋ยวกูถ่ายคลิปไปเลย บุบล้างมาเลย
เออน้ำสิงนะ
ล้างเลย
น้ำผักก็ได้หน่อย
ฮะ เตรียมบัตร
ได้พักงอนโป้งสำราบอยู่นะ
เตรียมบัตรเลย
นี่แหล้วเอามาโลกกับ
โอ้ยท่านกำลังเฮืองเลยเฮ้ย
ลาบ ลาบกระแต
ท่านกำลังเฮือง
คนละฝากทางกับวัดบ่ เนี่ยอยู่สามแยก
ท่านกำลังเฮืองเลยเฮ้ย
เสียกระเทียม
ก่อนที่ฮอดวัดขึ้นเข้าไปเจ้าพี่ เจ้าออกจากเมืองล้างไปเห็นว่า ตรงไปเป็นสามแยก
อ่ะ ค้างหมอตั้งไฟเรียบร้อยพี่น้อง
มันเกิดให้อยู่ต้นหนึ่งไอ้ว่าสิกิ่งมา
มันเราต้อง ตีเลือดไปเลยเด้
ไว้รอเตียงอยู่มัน
โอ้ เสื้อเลือดน้ำ
ถ้าเลือด เลือดมันกาม
เว้ย
มันจังนัว
ยังไม่เบิดเดียว
น้ำมันจังข้น
เราต้องตีเลือดไปเลยรอไฟร้อน
ไอ้นั่น
อ่า
ไอ้บาสพักไอ้
เพิ่นให้ผมอยู่นี่ว่าผมบ่ไป
อุ้ยกำลังขมักเขม้นพาเดี๋ยวเอ็ดยูดกินพี่น้องเลย
อันอีก
นี่
กำลัง สวยมาคิดหล่อพอแล้วให้หล่อนะ
พอแล้วบ่เนี่ย
พ่อพ่อพ่อ
พอกับพอ
เกินละ
เกินแล้วบ่
พอดีละ
พอดีเนาะ
เพื่อมีพ่อกับ
อันนี้อร่อยพอดีเลยนี่
เพื่อมีพ่อกัดเอา
นี่นี่อร่อยพอดี
ส่วนนี้มันเพชรแบบไม่ได้เหตุผลนะ
ว้าย แม้แล้ว
เพชรไม่ได้เหตุผลเพราะ
มันจะได้เครื่อง
บักคอยย่อมแต่ได้บักคอยกัน
เพชรส่ง เพชรส่งไปลกทิมนะ
ตั้งมา
ว้าย
ตั้งมาเถอะโบ
ตายปะ
มันไม่ได้เหตุผลกันอย่างวะ
เพชรส่งไปลกทิมอย่างวะ
นี่เป็นไรมีมักเพชรกระดอนนี่ละอ่อนคักอันนี้
เพชรเป็นแต่สั่ง
ดอกมันเขาอ่อน
เฮ้ยเก่าได้เดียวแล้วจัดการเลยบอก
ทำการโละฟักนกเรียบร้อยแล้วก็มาโละ โละน้ำฮ้อน ขัน ไว้แซ่บพี่น้อง
พักเลย
ผักงวน
ภาษาไทยว่าพักเลย
ผักงวน
ภาษาลาวเด้
ผักงวน
ภาษาภาษาอังกฤษเฮาจักอยู่
เออ
ผักง่วน
เออ นั่นแหละ ตามนั้น
แล้วเรา
บ่โดนเนาะ
อ่อนก็เลย เดินดูกัน
เอาสุกๆ
เอาไม่ยิ่งเอาที่
เลยเนี่ยมันติดเลยมันเป็นรูป
นานอยู่
เอ้
เรา
นั่นแล้วก็มาต่ำโละแล้วก็มาต่ำเนาะ
แหม
ตามกระตามันเย็นก่อน
ตำว่ากระดูก นี่ลูกมันแตก
ก็แล้ว
โอ้ยต่ำนี่คือนอดดัดซะ นายไปปิ่น นั่นแล้วนี่
โหดว่าเธอจะได้กิน
สร้างไว้มาเกิด
มองง่ายๆเลยคันอยากแซ่บ
สูตร
การเก็บผัก
ยอดมะระเฮอเสียบก็คือตรงเด็ดพี่น้องอ่าซ้อมเด็ดไปเรื่อยไป
ผักเหลืออย่างผักกะเพรา
เรียกเหลือมัน
เนี่ยหูด
ต้นไปเฮาก็เด็ดเอามันอ่อนนี่ครับ
เปลี่ยนขึ้นมัน
นี่ครับ นี่ก็ถ้าถามว่าพักอันนี้มันปลอดสารพิษเนี่ยเฮาเคี้ยวเลยครับ
เออขั้นเลย
อืมมีของหวานกับ
โอ้พ่อใหญ่สอมาพอดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่สอครับมาซามาสายกว่าหมูเอาควายง้อจะแรง
ช่วยหนังมันครับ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  ผสมเดียวเลยเนาะ เลยเลย
ออกอยู่นั่นแหละ มะนาวไป
เลยมีฟองตั้งมีฟอง
ลาบนกแล้วก็อ้อมปลาเย็นครับมื้อนี้ พิกัดก็อยู่เด้อ ทะเลทราย ดอทคอม ของหัวหน้าพุ่นชัยเพิ่น ก็พักยาคาไทยก็หลายฝนตกมาวันนี้ก็ซุ่มเย็นหลายเติบครับพี่น้องสีอย่างเดียวควายขี่ไปได้ครับ ควายยังแห่อยู่
กองเฟืองอยู่บนเรายกไปเบิดทุกกองเลย
บ่ลมแห้งเนาะลมแห้งครับลมแรงครับพายุฤดูร้อน
ใช่บ่มันมีต้นมะขาม
มีกับซอยเข้าไป ดูด้วย
มันแรงใส่เจ้าได้อ่ะ ผีน้องกันอยู่ ไอ้เนาะผีตัวเขาละสู้นะ
เมื่อเพิ่นเอาอันพี่โนไปอันจ่อมบัวขาวเย็นเลยเลย วัดอันนี้เพิ่นก็เก็บมาครับ เก็บให้มันแตกมันก่อน เก็บออกก็แตก
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
กูยิงผิด วัน
ไก่แจ้บ่
เอาแค่แจ๊บอ่ะ
ไก่แจ้
ไปยิงกับแม่อยู่นาน
ว่ามันคักเลย
นี่น้ำซุป
เอ้ยมันสิไปตัวเนาะ
น้ำลาบเนี่ย
เจ้าเลยโทรหาผมเมื่อนั้น
พ่อมาเลย
น้ำซุปนี่กันเลย
คันผมมารับเธอเธอแรกนะปุ๊บแสดงว่าผมกำลังอยาก
มันมีเดียนเซอร์ป้อมเย็น
มีแต่เรื่องหนังมาใส่อยู่
ที่มันต้มกัน
พ่อบ่
เออรายการ
ด้วยกัน
ทิป
เอาไว้
แค่น้ำต้มด้วยนี่แค่น้ำซุปด้วยนี่
น้ำซุป
มันหลายอยู่หน่อย
มันต้องหั่นเครื่องนะอย่าไปอย่าไปหั่นเครื่อง
ไปยังบ่ได้พ่อพ่อมันเอาเอาตะบนมันที่หัวมา
หั่นเครื่องยาก
อย่างไร
หน่อย
ใช่แล้ว
ก็ลองคาราโอเกะบ่ได้คือ
ไปแล้ว
เอาซอกออกมาเลย
มันก็ลองเมื่อไหร่อีดี
แม่นเฮาเฮาต้องมีระบบไล
เลย
สุดท้ายเฮาต้องมีหลายๆระบบสำรองกันไว้กันพอประหยัดได้เฮา
บ่ว่า
เอาไป
มองกลางมันน่ะมันบ่ถึงมูนั่นน่ะ
คืออยู่
กงกลางใช่ไหมบ่เนี่ยมองกลาง
มีมีขูดเอ็นเธอ
เออตอนนั้นน่ะแม่นนั่นน่ะขาดแท้
อ้าวรายการ
ว่าแล้วว่าแล้วแซ่บแล้ว
หาแตะพักกลับบัดนี้
เสื้อหอม
พักกลับว่าท่านสุกอยู่เอง
หาแตะพักกลับ
เดี๋ยวผมนั้นน่าจะรู้
มันมันกระสุกอยู่
เย็นมึงเนี่ยเบิ่งดู
เห็นอยู่พักมันเสือ
เปื่อยแล้วบ่เปื่อยแล้วบ่
เจอเย็นๆเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เปื่อยแล้วบ่เปื่อยแล้วซื้อผัก
เอาปิกนิกบอกหอมไม่ไหน
เขาโค้ยบอก
พันสามพันสามเชี่ยเที่ยวมามันเป็นช่างเสื้อจ้างถ่าย
อืมซื้อหลายเสียบหลาย
ว่ามันคักเลย
นี่น้ำซุป
เอ้ยมันสิไปตัวเนาะ
น้ำลาบเนี่ย
เจ้าเลยโทรหาผมเมื่อนั้น
พ่อมาเลย
น้ำซุปนี่กันเลย
คันผมมารับเธอเธอแรกนะปุ๊บแสดงว่าผมกำลังอยาก